วันนี้ ลงคลิปแรงไปไหมเนี่ย วันนี้นะครับ เสื้อนี้ขอไม่เกี่ยวแล้วกันนะ เพราะว่ามันรีวิวลำบากนิดนึง ทุกคนคงรู้แหละครับว่า กล้องดีๆหน่อย ทุกคนคงรู้แหละว่าผมอ่ะชอบดาบพิฆาตอสูรมาก ครั้งแรกที่ผมรู้จักนะครับ คือเพื่อนๆที่โรงเรียนผมนะครับเขาร้องเพลงซื้อยาคูกัน จนผมต้องกลับมา search เลยครับว่าซื้อยาคูคือเพลงอะไรครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือ เล่มเท่าไหร่นะที่ผมซื้อมา คือผมซื้อมาหลายเล่มมากตั้งแต่เล่ม ถ้าเป็นหนังสือการ์ตูนนะ ผมจะซื้อตั้งแต่เล่มที่1ถึงเล่มที่21ปัจจุบันนี้นะ แล้ววันนี้ผมซื้อเล่มพิเศษมาก็คือ ไม่ได้ซื้อสิซื้อไว้นานมากแล้ว ชื่อว่าดาบพิฆาตอสูร ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ฉบับนิยายนะครับ โดยอันนี้เนี่ยผมอ่านยังไม่จบนะครับ แทบยังไม่ได้อ่านเลย อ่านแค่ในป่าหลุมฝังศพอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โดยผมจะให้ดูนะครับว่าบนปกเนี่ยมันคือปกหนังเลย เห็นไหมครับ มันคือปกหนังเลย ถ้าเกิดถ่ายกับหัวผมไม่รู้นะครับ เพราะว่ากล้องอันนี้เป็นกล้องตัวทดลองนะครับ เป็นกล้องตัวทดลองครับ โดยอันนี้นะครับ ราคา แพงเหมือนกันนะสำหรับผมอาจจะไม่แพงแต่ไม่โฟกัสอะโฟกัสน้อย สำหรับคนอื่นอาจจะไม่แพงสำหรับผมก็แพงนิดๆนะครับ ราคา250 บาทนะครับ โดยด้านหลังเนี่ยผมอ่านให้ฟังนะครับ มันเขียนไว้ว่าพวกทันจิโร่เดินทางมาถึงรถไฟแห่งนิรันดร์อันเป็นสถานที่ปฏิบัติการภารกิจครั้งใหม่ ซึ่งมีผู้หายสาบสูญไร้ร่องรอยจำนวนมากในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ขณะของทันจิโร่ ได้เข้า สมทบ กับหนึ่งเสาหลักผู้เป็นนักดาบสุดแกร่งแห่งกลุ่มพิฆาตอสูรเสาหลักเพลิงเรนโงคุเคียวจูโร่และประจันหน้ากับอสูรภายในขบวนรถไฟ แห่งนิรันดร์นี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นลายดอกไม้หมดเลยนะครับ นี่ให้ดู โฟกัสน้อย กล้องทดลอง เนี่ยลายดอกไม้ ถือว่าผมชอบเล่มอื่นมากกว่าแต่ก็สวย แล้วก็มีรอยลมเหมือนเล่มอื่นๆเลย คือถ้าเกิดใครไปดูหนังเนี่ยจะรู้ว่าออกมาจากโรงเนี่ย ไม่โฟกัสเลย ออกมาจากโรงเนี่ย โฟกัสหน่อย กล้องมันเบลอ โอเคโฟกัสแล้ว ออกมาจากโรงเนี่ยคือผมเงียบมาก คือแบบ เรนโงคุมาและเรนโงคุก็ตาย ผมจะ spoil นะครับคลิปนี้ มี spoil แน่นอนครับโดยภายในเล่มจะมีหลายรูปเหมือนกันนะครับผมก็ยังดูไม่หมดแต่ มาดูนี่ก่อน แต่ มาดูนี่ก่อนผมเจอนี่ครับ เป็นโปสเตอร์ดาบพิฆาตอสูร นี่ครับ เหมือนกับตรงปกเลยนะครับ นี่สวยและด้านหลังก็มีรูปหนึ่งนะครับ ต้องพลิกนะ กล้องมันเละๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยแม้แต่นิดน้อย ดูเป็นรูปทันจิโร่รูปนี้ผมฝึกวาดอยู่นะครับขยำทิ้งไปหลายใบเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้ลงสีนะครับแล้วก็นี่ครับนี่คือปกข้างนอกใช่ไหมครับจะเป็นรูปแบบนี้ จะมีสีสันเยอะ แต่ปกในนะครับจะมีสีแดงสีเทาสีขาว แล้วก็สี เขียวแจมๆมานิดๆหน่อยๆแล้วก็โลโก้ดาบพิฆาตอสูรโดยเขาก็เขียนถ้าเกิดใครซื้อผิดมาและหวังว่าจะได้อ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยถือว่า ตาบอดหรือเปล่าครับเพราะว่าเขาเขียนนี่ครับ โฟกัสหน่อย ตรงนี้ครับหนังตัวอักษรมัวๆตรงนี้ครับมันเขียนว่า ฉบับนิยาย กล้อง ขออภัยนะครับอัดไปบนกล้องไปขอโทษครับ <laughs> โดยผมชอบปกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในคร่าวๆแล้วกันนะครับมันจะมีรูปจากหนังอยู่ด้วยอย่างเช่นรูปเมื่อกี้ที่เราเปิดผ่านไป ดูครับกล้องมันมัวขนาดไหนคลิปต่อไปผมนี่อย่างเช่นนี้ครับก็เป็นฉากที่เรนโงคุพูดว่า ตืดนี่คือ spoil ฉากที่เรนโงคุพูดว่าอร่อยอร่อยอร่อยอยู่บนรถไฟตอนที่ฮันจิโร่จะเข้ามาถามเรื่องฮิโนคามิคางูระนั่นเองหรือ จะเป็นรูป รูปเดิมปะเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อแล้วก็จะมีทั้งหมดกี่บทเรามาดูกันครับ นี่ก็คือหน้า ชั้น โฟกัสให้หน่อยสิ โอเคหน้าชั้น ตรงนี้นะครับชั้นแรกของหนังสือ ตรงนี้จะเขียนตัวอักษรเบลอๆนะครับเขียนว่าโคโยฮารุโกโรเกะแล้วก็อายายา อายายายาไม่ใช่อายายาจิมะแล้วก็บทภาพยนตร์โดย Ufotable มองไม่เห็นเลยเนี่ยผมดูในกล้องนะ แล้วก็ เหมือนเดิมครับก็จะเขียน การอ่านคือการบ่มเพาะเมล็ดแห่งปัญญา SM Plus SMM Plus แล้วก็นี่ที่แตกต่างไปจากทุกเล่มก็คือมันจะเป็นหน้าแนะนำตัวละครกลมๆใช่ไหมครับแต่ กล้องสุดยอดเลยกล้อง โอเค แต่อันนี้จะเป็นรูปตัวละครมาให้เลยครับ ซึ่งผมก็ไปถ่ายมานะครับที่ Central World นานมากและก่อนหนังจะเข้าเป็นเดือนอะเป็นเดือนจะมีตั้งไว้นะครับ รอบแรกผมไปถ่ายทันจิโร่กับเนซึโกะ รอบที่2ไปถ่ายกับอิโนสึเกะ แล้วก็ เซนอิสึแต่เอ็นมุกับเรนโงคุเนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆครับ หรือเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเริ่มมีโควิด ก็เลยไม่ได้ไป Central World เลยครับ โดยย้ำนะครับ ราคา 250 บาท ถือว่าคุ้มจริงๆ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มันก็หลายอย่างอะแต่ว่าที่เพิ่มมานะ แต่ว่ามันก็แทบไม่ต่างอะไรจากในหนังเลยก็ ให้คุณผู้ชมดูเองว่าจะซื้อไม่ซื้อ อุ้ย เขาไม่ได้จ่าย เอ้ยไม่ถึง เอ้ยเขาไม่ได้จ่ายสตาร์บัคไม่ได้จ่าย นี่ก็คือหน้าตาทั้งหมดนะครับ ขอจบไปด้วยภาพโลโก้ดาบพิฆาตอสูรไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไอ้กล้องบ้า